พอดแคสต์ใน อี พี นี้จะพาคุณผู้ฟังไปติดตามในหัวข้อ การเมืองที่ไม่ต้องชนะจริง วงจรอุบาทว์ของการเลือกตั้งไทย และราคาที่ประเทศเราจ่ายทุกครั้ง เรามักพูดกันว่าประชาชนเป็นคนเลือก แต่ทุกครั้งที่ผลการเลือกตั้งออกมา แล้วประเทศกลับเดินเข้าสู่วงจรเดิม รัฐบาลรวมเศษเสียง ต่อรองตำแหน่ง ฮั้วกัน ทั้งที่ไม่อยากจับมือหรือไม่ยอมจับมือ จนปล่อยให้รัฐชะงัก ความจริงที่โหดร้ายกว่า คือประชาชนเลือกได้เพียงผู้เล่น แต่ไม่ได้เลือกรูปเกม และรูปเกมนี้ถูกออกแบบให้การชนะไม่จำเป็นต้องชนะขาด และการต่อรองหลังฉากคุ้มค่ากว่าการรับผิดชอบต่อหน้า สิ่งที่ทำให้วงจรนี้น่ากลัว ไม่ใช่เพราะเราไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้น แต่เพราะเราชินกับมันจนเริ่มคิดว่า ก็เป็นแบบนี้แหละ และเมื่อประเทศชินกับความไร้เสถียรภาพ ความไร้เสถียรภาพจะกลายเป็นระบบ ไม่ใช่อุบัติเหตุ ประเด็นที่หนึ่ง พรรคที่ได้คะแนนไม่มากพอจัดตั้งรัฐบาล เมื่อชัยชนะกลายเป็นงานประกอบชิ้นส่วน และพรรคเล็กกลายเป็นชิ้นส่วนที่แพงเกินจริง ภาพแรกที่เราพบเห็นได้บ่อยครั้งที่สุดหลังเลือกตั้ง คือพรรคอันดับหนึ่ง ยืนอยู่หน้าฉากด้วยคำว่า ชนะ แต่ในมือกลับไม่มีเครื่องมือพอจะจัดตั้งรัฐบาลได้ด้วยตนเอง ชัยชนะในคูหาจึงแปลเป็นภารกิจใหม่ทันที ภารกิจที่ไม่จำเป็นต้องพูดกับประชาชนแล้ว แต่ต้องไปพูดกับพรรคเล็กที่ถือจำนวนมือไม่มาก แต่ถือเงื่อนไขมากกว่าขนาดตัวเองเสมอ นี่ไม่ใช่เรื่องแปลกในระบบรัฐสภา หากมันเกิดจากการรวมตัวบนฐานนโยบายร่วมกันจริงๆ แต่เป็นปัญหาของสภาพการคือแรงบังคับ ไม่ได้ผลักให้รวมบนฐานนโยบาย แต่เป็นการผลักให้รวมบนฐานจำนวนมือขั้นต่ำ เพื่อผ่านด่านแรก คือการโหวตจัดตั้งรัฐบาล และการอยู่รอดจากวันแรก และเมื่อเป้าหมายคือผ่านด่านแรกให้ได้ พรรคเล็กจะไม่ถูกมองว่าเป็นหุ้นส่วนเชิงอุดมการณ์ แต่ถูกมองว่าเป็นชิ้นส่วนที่ต้องซื้อ นั่นทำให้พรรคเล็กมีอำนาจต่อรองสูงผิดสัดส่วน เพราะในเกมที่เสียงข้างมากไม่แน่น พรรคเล็ก หนึ่งหรือสองเสียง สามารถทำให้รัฐบาลเกิดหรือไม่เกิดได้ และในสภาวะเช่นนี้ พรรคใหญ่ไม่จำเป็นต้องรักพรรคเล็ก แต่จำเป็นต้องใช้พรรคเล็ก เราจึงเห็นภาพซ้ำๆที่พบได้จริงในทุกยุค ห้องเจรจาไม่ใช่ห้องนโยบาย แต่เป็นห้องแบ่งกระทรวง การจับมือไม่ใช่การประกาศทิศทางประเทศ แต่เป็นการประกันว่าสภาไม่ล้มในสัปดาห์หน้า คำว่าร่วมรัฐบาลไม่ได้หมายถึงร่วมคิด หากหมายถึงร่วมการค้ำยันโครงสร้างที่สั่นตั้งแต่ยังไม่เริ่มทำงาน ตรงนี้เองที่ความไร้เสถียรภาพเกิดขึ้นแบบฝังลึก เพราะรัฐบาลที่เริ่มต้นจากการประกอบชิ้นส่วน จะถูกผูกไว้กับชิ้นส่วนเหล่านี้เสมอ ชิ้นส่วนบางชิ้นไม่ต้องการให้รัฐบาลทำงานเก่งเกินไปด้วยซ้ำ เพราะรัฐบาลที่ทำงานเก่งเกินไป อาจทำให้ราคาของชิ้นส่วนลดลง การอยู่รอดของรัฐบาลจึงไม่ขึ้นอยู่กับความสามารถเพียงอย่างเดียว แต่ขึ้นกับความพึงพอใจของผู้ถือเงื่อนไข และเมื่อรัฐบาลต้องจ่ายค่าประคองตลอดเวลา นโยบายที่เป็นประโยชน์ระยะยาว ย่อมแพ้เรื่องเร่งด่วนระยะสั้นเสมอ ประเทศ จึงได้รัฐบาลที่คิดวันต่อวัน ไม่ใช่รัฐบาลที่คิดวาระต่อวาระ ความเสียหายที่หนักที่สุด จึงไม่ใช่ภาพของการรวบรวมพรรคเล็กในวันตั้งรัฐบาล แต่คือการที่รัฐถูกบังคับให้บริหารประเทศด้วยตรรกะของการต่อรอง มากกว่าตรรกะของการบริหาร ในประเด็นที่สอง การฮั้วของพรรคการเมืองไม่อยากจับมือด้วย แต่ขอให้ได้เข้าไปก่อน เพราะตำแหน่งเป็นทุน และการอยู่นอกเกมคือการตายทางการเมือง ถ้าในประเด็นแรกพรรคเล็กเป็นชิ้นส่วนแพง ในประเด็นที่สอง เราจะเห็นสิ่งที่น่าหดหู่กว่า คือการที่พรรคใหญ่หรือพรรคกลางบางพรรคไม่อยากจับมือแต่ก็จับมืออยู่ดี ไม่ใช่เพราะเชื่อ ไม่ใช่เพราะเห็นด้วย แต่เพราะกลัวตกขบวนอำนาจ การฮั้วแบบนี้มักถูกอธิบายแบบง่ายว่าไม่มีอุดมการณ์ แต่ความจริงที่ทำให้มันเกิดซ้ำ คือโครงสร้างทางการเมืองทำให้การได้เข้าไปก่อนมีค่ามากกว่าการยืนหยัดข้างนอกอย่างมีศักดิ์ศรี ตำแหน่งรัฐ ไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรี ประธานคณะกรรมาธิการ หรือบทบาทในรัฐบาลคือทุนทางการเมือง ที่ต่อยอดได้ทั้งเครือข่าย อำนาจการแต่งตั้ง ความสามารถในการจัดสรรทรัพยากร และภาพลักษณ์ว่าพรรคมีผลงาน ต่อให้ผลงานนั้นไม่ใช่ผลงานเชิงนโยบาย แต่เป็นผลงานเชิงการถือพื้นที่ข่าว ถือพื้นที่อำนาจ และในระบบที่ความทรงจำของประชาชนถูกทำให้สั้นลงด้วยข่าวรายวัน พรรคที่ไม่มีตำแหน่ง มักถูกทำให้หายไปจากภาพอย่างรวดเร็ว ไม่ได้หายไปจากความจริง แต่หายไปจากการรับรู้สาธารณะ นี่คือแรงบังคับ ให้พรรคต้องเข้าไปอยู่ในรัฐบาลให้ได้ เพราะการอยู่นอกเกมนานเกินไป เท่ากับการยอมให้คนอื่นเป็นผู้เล่าเรื่องแทนเรา ดังนั้น การฮั้วจึงไม่ได้เกิดจากความรัก แต่เกิดจากความกลัว กลัวว่าถ้าไม่เข้าไปวันนี้ พรุ่งนี้จะไม่มีที่ยืน กลัวว่าถ้าไม่อยู่ในวงในจะถูกตัดออกจากกระบวนการตัดสินใจ กลัวว่าถ้าไม่รับตำแหน่ง คนของเราในพื้นที่จะไม่มีทรัพยากร กลัวว่าถ้าปล่อยให้คู่แข่งเป็นรัฐบาลฝ่ายเดียว เขาจะยึดรัฐไปหมด แต่รัฐบาลที่เกิดจากความกลัวเช่นนี้ จะมีลักษณะร่วมกันเสมอ มักเป็นรัฐบาลที่ไม่มีใจเดียวกัน และเมื่อไม่มีใจเดียวกัน ก็ไม่มีวาระร่วมกัน เมื่อไม่มีวาระร่วมกัน ก็ไม่มีวินัยร่วมกัน ภาพที่พบเห็นได้จึงเป็นรัฐบาลที่ต้องประชุมกัน เหมือนบริษัทที่ผู้ถือหุ้นทะเลาะกันตลอดเวลา ทุกนโยบายต้องผ่านการต่อรอง ขัดกันที่รายละเอียด เพราะไม่เคยตกลงกันที่หลัก ทุกครั้งที่เกิดวิกฤต รัฐบาลจะไม่รวมพลัง แต่จะแยกวงคำนวณว่า คนไหนเสีย คนไหนได้ ในสภาวะนี้ เสถียรภาพไม่ได้แปลว่า รัฐบาลอยู่ครบวาระอย่างเดียว เสถียรภาพคือความสามารถในการตัดสินใจอย่างมั่นคง โดยไม่สั่นทุกครั้งที่มีแรงกดดัน และรัฐบาลที่เกิดจากการฮั้ว จะอ่อนแอในการตัดสินใจ เพราะทุกการตัดสินใจคือการเสี่ยง ทำให้หุ้นส่วนไม่พอใจ ดังนั้นประเทศจึงพบความไร้เสถียรภาพแบบไม่ล้ม แต่ไม่เดิน รัฐบาลไม่ถึงกับพัง แต่ก็ไม่สามารถทำงานใหญ่ได้ รัฐไม่ถึงกับหยุด แต่ก็เดินด้วยความเร็วของคนที่ถูกผูกเท้าไว้หลายเส้น และความเสียหายที่ประชาชนสัมผัสได้จริง คือเศรษฐกิจที่นักลงทุนไม่กล้า ระบบราชการรอดูทิศ นักลงทุนรอดูเสถียรภาพ นโยบายสำคัญถูกแขวนไว้กับการเมืองรายสัปดาห์ ประเด็นที่สาม พรรคที่ไม่เอาอะไรเลยถ้าไม่ใช่แบบตัวเอง เมื่อความบริสุทธิ์ทางการเมืองกลายเป็นข้ออ้างให้หลบความรับผิดชอบของการบริหารประเทศ ประเด็นนี้อันตราย เพราะมักถูกแต่งกายด้วยคำสวยงามเสมอ หลักการ อุดมการณ์ ไม่ยอมประนีประนอมกับสิ่งที่ผิด ฟังดูดี แต่บางครั้ง ก็จำเป็นจริงในสังคมที่มีบาดแผลทางการเมือง แต่ในโลกจริงของรัฐสภา การเมืองไม่ใช่การเลือกสิ่งที่ดีที่สุดตลอดเวลา แต่คือการเลือกสิ่งที่ทำให้รัฐเดินหน้าได้ ภายใต้ข้อจำกัด และการยืนกรานว่า ถ้าไม่ใช่แบบตนก็ไม่เอาเลย มีผลเหมือนการประกาศว่า ฉันจะไม่รับผิดชอบต่อผลลัพธ์ของประเทศ หากผลลัพธ์นั้นต้องแลกกับการต่อรอง นี่คือจุดที่คำว่าฝ่ายค้าน ถูกใช้เป็นพื้นที่ปลอดภัย ปลอดภัยจากการตัดสินใจ ปลอดภัยจากความผิดพลาด ปลอดภัยจากต้นทุนของการบริหาร แต่ไม่ปลอดภัยต่อประเทศ เพราะประเทศไม่ได้ต้องการคนพูดถูกอย่างเดียว ประเทศต้องการคนทำให้ระบบทำงานได้ โดยยังรักษาหลักการไว้เท่าที่เป็นไปได้ เราพบเห็นได้จริงว่าพรรคบางพรรคเลือกยืนเป็นฝ่ายค้านด้วยท่าทีที่แข็งกร้าวและสะใจคนฟัง เพราะการตรวจสอบทำให้เกิดคะแนนนิยม และคะแนนนิยมทำให้พรรคดูบริสุทธิ์ แต่เมื่อความบริสุทธิ์กลายเป็นสินค้าทางการเมือง พรรคกลัวจะเสียความบริสุทธิ์มากกว่าเสียประเทศ ปัญหาจึงไม่ใช่การเป็นฝ่ายค้าน ฝ่ายค้านจำเป็น แต่ปัญหาคือการใช้ฝ่ายค้านเป็นที่หลบภัยทางการตัดสินใจ เพราะถ้าเข้าเป็นรัฐบาล ต้องเจอความจริงที่ว่า นโยบายบางอย่างทำไม่ได้ทันที ต้องประนีประนอม ต้องจัดลำดับ ต้องเจอข้อจำกัด ต้องเจอระบบราชการ ต้องเจอแรงต้าน และต้องรับผิดชอบเมื่อทำพลาด การเป็นฝ่ายค้าน ทำให้พูดง่าย แต่การบริหารทำให้พูดยาก เพราะทุกคำมีต้นทุน ในสภาพนี้ วงจรไร้เสถียรภาพยิ่งหนักขึ้น เพราะเมื่อพรรคที่มีฐานเสียงสำคัญ ปฏิเสธการร่วมมืออย่างสิ้นเชิง ระบบจะเหลือทางเลือกเพียงสองทางคือ หนึ่ง ให้รัฐบาลเกิดการรวมเศษเสียงที่เปราะบางกว่าเดิม สอง ให้ประเทศกลับไปสู่ทางตัน และเปิดพื้นที่ให้กลไกนอกการเมือง เข้ามาเป็นผู้ตัดสินเกมแทน นี่คือราคาที่คนในประเทศต้องจ่ายเมื่อความบริสุทธิ์ถูกยกให้สูงกว่าการเดินของรัฐ และนี่คือจุดที่ความจริงคมๆโผล่ขึ้นมา บางครั้งการเมืองไม่ได้พังเพราะคนทรยศ แต่พังเพราะคนที่ไม่ยอมแตะอะไรเลย แล้วปล่อยให้คนอื่นแตะทุกอย่างแทน คำถามของเจ้าของอำนาจ ประชาชนควรมีสิทธิ์ตั้งคำถามเหล่านี้ ก่อนจะตัดสินใจเลือกตัวแทนพรรคการเมืองใดก็ตาม เข้าไปบริหารประเทศ เพราะประชาชนไม่ควรตัดสินใจอย่างคลุมเครือ ในความไม่ชัดเจนของพรรคการเมือง วงจรอุบาทจะซ้ำไหม คำถามที่สำคัญกว่าการถามว่าจะซ้ำไหม คือคำถามที่ควรถามนักการเมืองโดยตรงว่า ถ้าคุณได้คะแนนอันดับหนึ่งแต่ไม่ถึงครึ่ง คุณจะทำอย่างไร คุณจะตั้งรัฐบาลกับใครและไม่ตั้งกับใคร เพราะอะไร อะไรคือเส้นแดงที่ต่อรองไม่ได้ และอะไรคือสิ่งที่คุณยอมถอยเพื่อให้ประเทศเดิน ถ้าการยืนหยัดของคุณทำให้ประเทศชะงัก คุณรับผิดชอบอย่างไร ถ้าพรรคไหนตอบไม่ได้หรือไม่กล้าตอบ นั่นไม่ใช่เพราะเขายังคิดไม่ออก แต่เพราะเขาไม่อยากผูกมัดตัวเองต่อหน้าประชาชนนั่นเอง